บรรยากาศของงานแสดงละครนะคะ ซึ่งก็เป็นละครอิงประวัติศาสตร์แสงสีเสียง เป็นเรื่องของท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ต่างก็มีประชาชนแห่ไปเที่ยวงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่อนุสรณ์สถานเมืองถลางค่ะ อยู่ที่ตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต มีประชาชนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็เป็นงานสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ประชาชนส่วนใหญ่นะคะ ต่างก็ร่วมใจกันแต่งกายด้วยชุดไทยค่ะ เป็นการสร้างสีสันภายในงาน รวมไปถึงในงานนะคะ จะมีการแบ่งโซนลานวัฒนธรรม มีสะพานไม้เพื่อที่จะให้ประชาชนได้ไปถ่ายรูปเช็คอิน รวมไปถึงมีการจำหน่ายสินค้าพื้นบ้าน มีสินค้าโอท็อปของดีเมืองภูเก็ต มีร้านค้าต่างๆจำนวนกว่า 200 ร้านค้าด้วยกันการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยนำเสนอวิถีชีวิตศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น และรวมไปถึงประวัติศาสตร์คู่บ้านคู่เมืองด้วย เป็นการเทิดทูนวีรกรรมของสองวีรสตรี และบอกเล่าเรื่องราวของวีรชนผู้กล้าเมืองถลาง ให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ ได้ทราบถึงประวัติศาสตร์ และยังได้เรียนรู้อารยธรรมอันทรงคุณค่า ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย แล้วก็ชาวต่างชาติได้มาเยือนจังหวัดภูเก็ตอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ
รวมถึงเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกของเยาวชนและประชาชนให้มีความรักชาติ ภูมิใจในความเป็นไทยในการร่วมกันพัฒนาจังหวัดภูเก็ต โดยการจัดงานสดุดีท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทร จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และในวันนี้ถือเป็นวันครบรอบ 237 ปี วันถลางชนะศึก วันแห่งการได้มาซึ่งความสงบสุขร่มเย็นบนผืนแผ่นดินของชาวภูเก็ตทุกคน ทั้งนี้เพื่อเทิดทูนเกียรติวีรชนให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ตระหนักและภาคภูมิใจในความเป็นไทย ที่ได้เสียสละในการรักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานได้จนถึงทุกวันนี้ ทั้งนี้งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 มีนาคม 2565 รูปแบบการจัดงานนำเสนอผ่านแนวคิด ถลางถิ่นเมืองท่าดินแดนผู้กล้าวีรชน จะมีกิจกรรมการแสดงวิถีพื้นบ้าน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย การแสดงรองเงงและมโนรา
จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ต และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ มาเที่ยวชมงาน อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสะดวกก็ไปแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยมาร่วมงานได้ หากใครไม่มีชุดค่ะ ที่งานก็สามารถไปเช่าชุดได้นะคะ จะมีร้านให้เช่าชุดอยู่ที่หน้างาน ก็เพื่อเป็นการรณรงค์ในเรื่องของการแต่งกายย้อนยุคให้เข้ากับบรรยากาศในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ